จะถอยรถออกมาจากศูนย์แล้วอยากได้ฟังก์ชันเต็มเนี่ยต้องบอกว่าในประเทศไทยยังทำไม่ได้ คันนี้เนี่ยได้จัดเต็มไปทุกอย่างแล้ว ฟังก์ชันต่างๆ สามารถเพิ่มเติมได้ คันนี้ได้เพิ่มระบบเซ็นเซอร์เป็นระบบแท้ และทำการ coding โปรแกรมแบบเยอรมัน ติดตามชมใน อี พี นี้เลยครับ จัดเต็มไปกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับคันนี้ใน อี พี นี้เนี่ยต้องบอกว่าเรามาจัดเต็มในเรื่องของฟังก์ชันของรถที่มาจากศูนย์กันบ้าง อย่างเช่นตัวฟังก์ชันเซนเซอร์ต้องบอกงี้ครับท่านผู้ชมใน V-Class Business เนี่ยถ้าเราจะซื้อรถเนี่ยต่อให้เรามีเงินไปซื้อจากศูนย์เนี่ยเราไม่สามารถเพิ่มฟังก์ชันได้จากศูนย์ยังไม่มีฟังก์ชันแบบนี้ ในคันนี้เนี่ยวันนี้เรามาเพิ่มฟังก์ชันในเรื่องของระบบเซ็นเซอร์ทั้งหน้าทั้งหลัง เดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับว่าใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง ใช้งานอย่างไร ไปติดตามชมใน อี พี นี้เลยครับ อุปกรณ์เซ็นเซอร์นะครับในด้านหน้าก็จะมี หก จุดด้วยกัน ด้านข้าง สอง ตรงกลาง สี่ และด้านหลังอีก หก ในส่วนของด้านท้ายนะครับเซ็นเซอร์จะมีด้านข้าง สอง และตรงกลางอีก สี่ เดี๋ยวไปดูภายในกันนะครับ ที่ต้องเพิ่มก็คือตัวเรดาร์ ภายในรถนะครับที่เพิ่มเติมเข้าไปก็คือในเรื่องของตัวกราฟิกที่ขึ้นมาตรงหน้าจอเรือนไมล์ก็คือตัวเวลาเราใส่เกียร์เดินหน้านะครับเวลาใกล้วัตถุเนี่ยแถบสีมันก็จะขึ้นมาตรงหน้าจอที่เพิ่มเติมเข้าไปก็ตรงนี้ต้องทำการ coding แล้วก็ด้านท้ายนะครับก็จะมีแถบที่เพิ่มไปก็คือตัวเรดาร์ที่มาแจ้งเตือนว่าเราถอยในอยู่ในระยะไหนแล้ว อย่างเข้าเกียร์เดินหน้าปุ๊บแถบสีก็จะขึ้นตรงหน้าจอ เข้าเกียร์ถอยด้านหลังนะฮะก็จะมีแถบสีเป็นตัวเรดาร์ที่บอกเราแล้วก็มีเสียงด้วย และนี่คือชุดอุปกรณ์ทั้งหมดของระบบเซ็นเซอร์นะครับ ท่านใดที่ใช้รถอยู่เป็นรถ Mercedes-Benz แล้วยังไม่มีระบบเซ็นเซอร์ อยากจะติดเซ็นเซอร์เป็นระบบแท้ของทางเยอรมัน ก็สามารถติดต่อสอบถามของเราได้ เราสามารถที่จะ coding โปรแกรมให้เป็นระบบเดียวกับที่ออกมาจากศูนย์เลยนะครับ ใน อี พี นี้ขอลากันไปก่อนแล้วติดตามชมใน อี พี ต่อไปของรถ V-Class Business ในช่องทางเฮียรีวิวฝากกดไลค์กดติดตามในช่องเฮียรีวิวด้วยนะครับ